หน้าเวที 3 รายได้จากโซเชียล เหมือนผมไปเจอบ่อปลาบ่อนึงเนี่ย ที่มันมีปลามหาศาลเนี่ยผมเรียนรู้ในการจับปลาตั้ง9
สวัสดี FC นะครับ ช่อง
ปี
อาจารย์กบนะครับ
แล้วมาบอกวิธีสอนวิธีจับปลาให้ทุกๆคน
JO2 นะครับ ตอนนี้บอสโจนะครับกำลังสอนวิธีการทำโซเชียลนะครับ
แต่ก่อนตะกี้ผม ไปเจอปลาแล้วผม
กับลูกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาแบ่งปลากินซื้อ พอมาแบ่งปลาให้กินแล้ว
และสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ผมเลยคิดว่า วันหน้าวันใดวันหนึ่งปลาสิ่งที่ผมมอบให้มันจะเบิดไป หรือผมเอาปลามาแจกเฉยๆบางคนกินบ้างหรือบางคนพอเห็นค่าของปลา เพราะว่ามันมาแค่การแจกเฉยๆไง ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น ผมไปเจอปลา เรียนรู้วิธีจับปลาพอได้ปลาขึ้นมาแล้ว มาสอนให้ทุกคนให้เรียนรู้วิธีจับปลา แล้วเขามาหาปลาน้ำกันแล้วมันมวนแบบนี้ เอิ้นคนมากิน เอิ้นคนมาเรียนรู้ ยิ่งทุกคนมาอยู่ในบ้านสาวน้อยพวกคุณได้เปรียบมากครับ ทุกคนได้เปรียบมาก โซเชียลมันพลิกชีวิตหลายๆคน โซเชียลพลิกชีวิตสาวน้อยเพชรบ้านแพง โซเชียลพลิกชีวิตน้องโจครับ โซเชียลพลิกชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมจะพูดในวันนี้ก็คือมิติของโซเชียลนะครับการบริหารงาน พูดไปแล้วกฎระเบียบต่างๆของผมพูดไปแล้ว ครั้งนี้รอบนี้คือ โซเชียล นะครับฉะนั้นคือให้ทุกๆคน ตั้งใจเก็บเอาความรู้ หลายๆคนประสบสำเร็จมีรายได้จากโซเชียลหลักหมื่นหลักแสน นะครับที่อยู่ตรงนี้ โซเชียลมีอิทธิพลต่อการดำรงชีพ โซเชียล สร้างตัวตน ให้โด่งดังมีเงินมีทอง ฉะนั้นคือกอบโกยเอาความรู้ตรงนี้ นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ผมจะสอนคอร์สเดียวกันกับคอร์ส JO1 JO2 เลยสอนจบนี่ผมเดินทางลงกรุงเทพครับเวลาผมเป็นเงินเป็นทองแล้วตอนนี้พ่อรู้สึกว่าเดินทางไปไสมาไส แทบสิบได้อยู่บ้าน ฉะนั้น the time have money and go ครับเวลาเป็นเงินเป็นทองทุกคนต้องฟังคว้าโอกาสให้ดี นะครับคำพูดทุกคำพูดมีความหมายครับ3 ชั่วโมงที่ผมจะอยู่กับคุณในตรงนี้ จะสอนให้หมดเลยออกจากตรงนี้ไป ทำให้เป็น ทำให้ได้ นักแสดงก็ว่าแมนนักร้องก็ว่าใช่
หันใจกับผิดคีย์ แต่ก็เฮ็ดได้
อ่ะนี่ดูคลิปแรกเลยครับคลิปแรกที่เสี่ยนนท์โดยการบังคับของผมนะครับในการทำโซเชียลครับ จากคนที่ว่าเป็น และปัจจุบันเสี่ยนนท์มีรายได้หลายบาทครับ จากวันแรกที่ถูกผมบังคับก็ว่าได้
บังคับครับ ไม่ใช่ชักชวนครับ ไม่ใช่การสมัครใจแบบนี้ครับ แต่เป็นการบังคับ เกือบมีเรื่องนะครับครั้งท้ายผมอีกจาก2 นาทีผมว่าความสัมพันธ์เราตัดขาดกันตั้งแต่วันนั้น คือความรู้สึกตอนนั้นนะครับเบื้องหน้าพร้อมมากครับ นี่
ดูครับ
นี่ครับ เมียคอยเดี๋ยวดีอกดีใจที่ได้มีช่องแต่เบื้องหน้าคอยดูมันนะครับ
ดูนะฮะเบิ่ง
หยุดหยุดหยุดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียงตา
บ่มองพันหนา
ครับ
เหลือแต่สิปล่อยไปรอน้ำกันอีก2-3 นาทีที่ผมถือกำปั้นแท้
ครับ
เนี่ยสวัสดีครับพี่น้องครับฝากช่องเซียนนท์ลำเพลิน Official น้ำด้วยนะครับ มันต่างกันมากกับแววตาของแต่ละคนที่มานั่งในตอนนี้ครับทุกคนมีความมุ่งมั่นมากมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้โซเชียลมาก และผมมาบอกมาสอนขนาดนี้แล้ว เมืองต่างกันป่ะครับกับวันนั้นกับสิ่งที่ผมบังคับครับ
พี่น้องครับ76 76นะครับ
โอเคนะครับยุติการไลฟ์สดนะครับอันนี้เป็น
ครับ
ข้อเรียนใน
นี่คือช่องนะครับ
บ้านเรา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อาจารย์กบ JO2 นะครับนี่คือการสอนโซเชียลนะครับ
หลังจากนั้นได้ 400,000 บาท เนาะเข้าใจแล้วเนาะในตรงนี้ครับนะเห็นไหมครับ
จากบอสโจนะครับ ก็ขอไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ถ้าขายอยู่บ้าน